Rayonghip dot com.
วัดละหารไร่ วัดในตำนานที่มีเกจิอาจารย์ชื่อดังสุดเลื่องลือนั่นก็คือหลวงปู่ทิมอิสริโก พระผู้ปฏิบัติธรรมสั่งสมคุณงามความดีโดดเด่นในด้านวัตถุมงคลจนทำให้ผู้คนเลื่อมใสศรัทธาแม้กาลเวลาจะผ่านผันไปแต่พลังความศรัทธาในหลวงปู่ทิมไม่มีเสื่อมคลาย ยังคงมีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลกันมาสักการะขอพรกันอย่างไม่ขาดสายมาระยองลองแวะวัดละหารไร่ไหว้พระชื่อดังตั้งจิตอธิษฐานขอพรเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองบูชาอัฐิธาตุของหลวงปู่ทิมหุ่นขี้ผึ้งเสมือนจริงของหลวงปู่ทิมไหว้พระประธานที่หลวงปู่ทิมท่านปั้นจากดินวังสามพยา และที่สะกดทุกสายตาเมื่อเข้าสู่วัดละหารไร่ก็คือรูปหล่อหลวงปู่ทิมอิสริโกที่มีหน้าตักกว้างถึงสิบสองเมตรและมีความสูงถึงยี่สิบเก้าเมตรสีทองอารามงดงามตระการตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลก วัดละหารไร่นับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าต่อการนมัสการขอพร ติดตามเรื่องเพิ่มเติมได้ที่ระยองฮิปหากินหาเที่ยวหาเรื่องเมืองระยอง
Rayonghip dot com.